Hello everybody, my name is Bas Leear. Welcome to Let's Play Grand Theft Auto San Andreas. <laughs> ในสุดเสียงผมก็กลับมาแล้วนะครับนะก็ขอต้อนรับกลับมาสู่การ cast เกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับนะในที่สุดก็กลับมา cast เกมสักทีนะ ไม่ได้ cast เกมมาหลายเดือนเลยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คิดถึงเสียงผมเนี่ยแหละนะ โอเคที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือผมจะมาเกรียน mod ซะหน่อยนะครับ ผมเจอ mod หนึ่งนะเป็น mod ภารกิจฆ่าเอ่อพนักงานก่อสร้างนะที่ พก minigun มาด้วยนะครับนะ minigun ก็คือ ไอ ปืนนี้แหละเนี่ยนี่ไงปืนที่ผมถืออยู่นะ เห็นไหมอ่า คือผมจะมาลองเล่นดูนะครับนะผมลงมาเมื่อวานนี้แต่ผมยังไม่ได้เล่นสักที อ่ะ มาเล่นกันเลยดีกว่าโอเคใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ let's go อันนี้ภาษาอะไรผมอ่านไม่ออกนะนี่ไงเห็นไหม ซูมปุ๊บ โอเค คือ ผมจะไม่ใส่สูทอะไรทั้งนั้นเลยเอ้ย เดี๋ยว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 มาแรกกูก็โดนยิงอะไรเดี๋ยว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  มาแรกกูก็โดนยิง ผมจะไม่ใส่สูทอะไรทั้งนั้นเลยนะผมจะไม่โกงแล้วนะครับ มึงอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาแรกมึงก็ยิงกูเลยเหรอฮะฮะ มาหยิบ เอ เค ก่อนเลยโอ้โห ยิงโอ้โหเฮีย mission fail โอ้โหอาวุธกูหลุดหมดเลย อย่าบอกนะว่า โอ้โห my god อาวุธหายเลย โอเคนะเริ่มเกมใหม่ เมื่อกี้เกมค้างนะก็เลยเด้งออกนะครับมา กูจะระวังตัวละ ปืนปืนปืน เอ่อ เอ้า เอ็ม โฟร์ กูอยู่ไหนทำไมกูได้ เอ เค มากูได้ เอ เค มาโอ้ย มามึงมาใครจะเก่งใครจะเก่งใครจะเก่งมามามาเฮ้ย reload ทำเหี้ยตอนนี้วะ ตายตายเอ้ยเหี้ย โอ้แม่งเอ้ย mission fail คือปืนกูหายหมดอ่ะ คือผมผมไม่กล้าใส่สูทอาวุธหรอกนะเดี๋ยวเกมก็เด้งอีกนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัด เริ่มใหม่นะ let's go โอเคกลับมาแล้ว เฮ้ยกูได้ตายบ่อยมากตายเอาตายเอาเลยโอเคเริ่มใหม่ let's go มา เอ๊ะมันอยู่ไหน เอ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วปืนปืนหยิบปืนก่อนหยิบปืนโอ้โห ปืนกู reload ช้ามากอืมปืนไหนวะ เอ เค มา ไหนมัน เอ็ม โฟร์ กูอยู่ไหนทำไมกูได้ เอ เค มาวะ เอาตำรวจอยู่หน้ากูด้วย มามากูเล็งก่อนเลยเออ เออไม่อยู่แล้ว นี่ไหนวะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะเล็งทำไมตรงนั้นวะจึ๊บจึ๊บ เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่โดนสักที ไม่โดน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  โอ้ยเหี้ย กูกลัวตาย หมอบอะไรหรอโอ้โห My God โอ้โหปืนกูหายหมดแล้วกูจะเอาอะไรไปฆ่ามันอีกทีนี้ คือผมไม่อยากเล่นสูตรอะไรหรอกนะครับนะเดี๋ยว เกมมันจะบั๊กไปใหญ่นะครับโอเคตัดไมค์เหี้ยแม่งเสียเวลาใช่ไหม โอเคมากูมาพร้อมกับ Rocket Launcher แล้ว มา คราวนี้กูจะเอาให้ได้เลย มา ไอ้ห่าลาก ตายงานนี้มึง มา พร้อมละ นะมึงมาเลยมึงมาเลยมา ไหนวะ มายัง Shoot him นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ล้มมันไม่ล้มเฮ้ยเฮ้ยวิ่งสิเออโอ้โห ยิงไม่ค่อยโดน มามา ผมอาละวาดคนมั่วเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย โดนสิเฮ้ย มาโอ้โห เอาอีกแล้วเหรอวะเนี่ย คือ ยิงสิบนัดมึงไม่ตาย <laughs> อ่าผมจะไม่หัวร้อนนะครับ <laughs> ผมไม่เคยหัวร้อน จี ที เอ เลยเนี่ย โอเค เอาใหม่ ไป ไม่เข้า save ละ warp ไปเลยเนี่ย มา เตรียมอาวุธก่อนเลย ผมจะเอา Rocket Launcher มาก็พอแล้วนะครับ ที่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย Homing Launcher โอเค เอา กูได้ missile มาได้ไง <laughs> โอเค let's go pal yeah โอ้มืดว่ะ <laughs> มามืดก็ช่างแม่ง โอเค let's go เอาอาวุธกูนี่ว่ะโอเค โอเค อาวุธกูกลับมาละ โอ้ยเย้ยอาวุธแม่ง drop ที่เดิมด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว มามึง เออว้าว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 ว้ายวายหนูกลัว หนูกลัว หนูกลัว กลัวอืมอืมเอาไงกู เอาไงกู โอ้โหโดนตัวเอง โดนตัวเอง เช็ดเช็ดเช็ด motherfucker ไหนวะอืมเอาตำรวจมา ตำรวจแม่งเกี่ยวอะไรด้วย มาดิ มาดิ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
My God.
โอ้โห กูจะบ้าตายไหนละอาวุธกูอันนี้ไงโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูจะหาเจอ นี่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 เก็บมา เก็บมา เก็บมา แม่งเอ้ย โอเค เริ่มใหม่ มา เตรียม ลันเซอร์ โอเค ไม่ผ่านกูไม่จบคลิป <laughs> ไม่ผ่านกูไม่จบคลิป มา let's go มา กูยิงตรงนี้ก่อนเลย ยิงตรงนี้ อ่ะยิงรัวๆ ยิงรัวๆ ยิงรัวๆเลยทีนี้ โอ้โห มันโดนกูด้วย มันยิงโดนกูด้วย เฮ้ย โดนดิ ไอ้ยี่มันไม่โดนเด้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 ตำรวจ ตำรวจเด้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 รถดาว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 ก่อนตำรวจเสือกขี้อะไรด้วยวะ อ่ะจะมาก็มา ว้าย มันมาแล้ว เอายิงคนมั่ว เอา my god มาเลย มาเลย แม่งเอ้ย ไม่โดนวะ ยิงโดนไหมเนี่ย อืม โอ้ยิงข้างบน เออ เอา เอา โชว์เท่ โชว์เท่ควายดู โชว์เท่ควายดู อืม โอ้โหเหี้ย เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงโดนตัวเองควยเอ้ย โอ้โห อะไรของกูอีกเนี่ย แม่งเอ้ย คือแบบ มันไม่ตายสักที <laughs> มันไม่ตายสักที โอ้โห กูเหนื่อยแทน แม่งเอ้ย อาวุธกู กระสุนหมดไหมเนี่ยคุย เอา เก็บไม่ได้ เอา what the fuck เอาแล้วกันกู เอาเอา ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเก็บไม่ได้ กูเก็บไม่ได้ ไอ้เวรเอ้ย ช่างแม่ง เสก minigun มาก็ได้วะ มา จบคลิปเลยดีกว่านะครับ โดยใช้ minigun อันนี้ เนี่ย มากูเอาจริงละ ไป เห็นว่าปืน minigun เนี่ยเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะฮะ โอเค มา กูจบคลิปเลยดีกว่านะครับ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะ เดี๋ยวเสียเวลาตัดต่อวิดีโออีก ไอ้เหี้ยกูนี่เหนื่อยแทน เอากูได้ เอ เค มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ ภารกิจนี้มันให้ เอ เค ฟรีเนี่ย มา กูเล็งรอเลย มา มา โอเค เรียบร้อย มา ขอบคุณที่ drop minigun โอเค แม่ง ควย กูไม่ผ่านสักที ในที่สุดก็ผ่าน โดยใช้ minigun ยิง แต่ทำไมกูเก็บปืนไม่ได้ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกม bug ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเกม bug แล้ว โอเค เอาแล้ว มอเตอร์ไซค์ใครวะ กูขึ้นแล้วกัน โอเค ไปละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าผมจะมาเกรียนอะไรอีกเนี่ยก็รอต่อไปนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูจะพูดกับคนดูมึงก็ทำกูล้ม โอเค สำหรับคลิปนี้ผม Bas Lear แล้วก็ GTA: San Andreas ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาจบคลิปโดยการป่วนเมืองมั่วเลยมา มา